การสู้รบล่าสุดระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับการเปิดฉากเข้าสู่วันที่ 3 นะครับการตอบโต้นั้นเกิดขึ้นอย่างหนักหน่วงนะครับโดยเฉพาะปฏิบัติการของทหารไทย 3 เหล่าทัพนะครับมากันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเป็นระยะเวลาเนิ่นนานจะเรียกว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์ก็ได้นะครับประกอบไปด้วยกองทัพบกกองทัพอากาศแล้วก็กองทัพเรือเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเมื่อไม่กี่นาทีนะครับกริปเพนของกองทัพอากาศขึ้นปฏิบัติการโจมตีฐานที่มั่นทางทหารของกัมพูชาหลังจากเมื่อวานนี้เป็นพระเอกอย่าง F16 นะครับปูพรมทิ้งไข่อย่างต่อเนื่องวันนี้ทิ้งไข่หลายจุดเลยนะครับจุดยุทธศาสตร์สำคัญก็คือคลังแสงของเขมรซึ่งอีกสักครู่คุณผู้ชมจะได้ดูกันนะครับว่าเราทิ้งถล่ม BM 21 โอ้โหไม่รู้ว่าเป็นกี่สิบกี่ร้อยลูกนะครับของเขมรที่ ถูกถล่มยับที่จังหวัดอุดรมีชัยเดี๋ยวสักครู่นะฮะจะนำเรียนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบส่วนฝ่ายของกัมพูชาเองนะครับวันนี้เลือกที่จะใช้โดรนพลีชีพโดรนทิ้งระเบิดรวมไปถึง BM 21 นะครับว่ากันตามตรงนะครับมันคลั่งมันยิงมาอย่างกับหาฝนเลยนะครับมีคลิปจากทางฝั่งของประเทศกัมพูชายืนยันให้กับคุณผู้ชมทีนี้มาดูกันที่ปฏิบัติการของกองทัพเรือมาแล้วหรือจะเรียกว่าทหารเรือออกโรงแล้วนะครับหลังจากเมื่อวานนี้มีคำสั่งให้ประชาชนในพื้นที่3อำเภอของจังหวัดตราดอพยพกันอย่างเร่งด่วนพอช่วงเช้ามืดชาวบ้านในพื้นที่ ชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับก็ได้ยินเสียงปืนใหญ่เนี่ยดังกันสนั่นหวั่นไหวกันเลยทีเดียวนะครับเราได้รับแจ้งในพิกัดของบ้านหนองรีตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับโดยกองทัพเรือยืนยันนะครับว่าได้ออกปฏิบัติการขับไล่เขมรพ้นแผ่นดินไทยหลังจากบุกยึดพื้นที่มายาวนานกว่า 40 ปีนะครับชาวบ้านในพื้นที่แจ้งว่าเสียงปืนนั้นดังขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้ามืดจนถึง 7 นาฬิกาแล้วก็ต่อเนื่องตลอดทั้งวันซึ่งโฆษกกองทัพเรือยืนยันนะครับว่าทางทหารเรือได้ปฏิบัติการทางทหารเพื่อป้องกันตัวเองหลังจากพบนะครับว่ากองกำลังกัมพูชาเข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการในเขตอธิปไตยของไทยอย่างต่อเนื่องพร้อมกับทำการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างนะครับยืนยันว่าฝ่ายไทยดำเนินการตามหลักสากลทุกขั้นตอนแล้วนะครับแต่ที่ผ่านมาการเจรจาในทุกระดับก็ไม่บังเกิดผลนะครับจุดยุทธศาสตร์สำคัญก็คือพื้นที่บ้าน3หลังที่มีการนำเสนอผ่านสื่อมวลชนตอนนี้ไล่ออกไปทั้งหมดแล้วนะครับการปรากฏตัวในวันนี้ของทหารเรือต้องบอกว่าเฉียบจริงๆย้ำกันอีกครั้งดุดันคือ เราพูดกันตามตรงนะครับว่า3เหล่าทัพนี่ก็เก่งไม่แพ้กันนะแต่เวลาเราพูดถึงนาวิกโยธินเนี่ยอันนี้มือหนักครับอันนี้ของใหญ่นะครับอีกจุดหนึ่งก็เป็นภาพนาทีที่ทหารไทยส่งโดรนกามิกาเซ่ครับเข้าไปทำลายเสาก่อกวนสัญญาณบนดาดฟ้าของกาซีโนเขมรฝั่งชายแดนจังหวัดจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดพูดง่ายๆก็เป็น ผลงานปฏิบัติการของกองทัพเรือเห็นไหมคือรอบนี้ทหารไทยไม่ว่าจะทัพภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 บกอากาศเรือเนี่ยนะครับเขายืนยันอย่างชัดเจนนะครับว่าการปฏิบัติเนี่ยเน้นโจมตีพื้นที่ทางการทหารแล้วก็จะมีหลักฐานเป็นคลิปมีภาพวิดีโอปรากฏอย่างชัดเจนไปดูอีกจุดหนึ่งโอ้โหวันนี้นาวิกโยธินจัดเต็มจริงๆฮะคุณผู้ชมครับ โพสต์คลิปวิดีโอยิงปืนใหญ่ถล่มฐานคาสิโนแล้วก็ฐานสแกมเมอร์ในพื้นที่ที่เรียกว่าทอดาที่สร้างรุกล้ำดินแดนของประเทศไทยครับยิงถล่มเลยครับเพราะพบว่าซุกซ่อนโดรนติดอาวุธแล้วก็กองกำลังที่จะเอามาโจมตีประเทศไทยนะครับไทยไม่ได้โจมตีสเปะสปะนะครับเน้นโจมตีเฉพาะพื้นที่ทางการทหารที่เขมรซ่องสุมกำลังเท่านั้นนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับเป็น Fresh News ผมขอข้ามตรงนี้นิดนึง Fresh News เนี่ยเวลามันนำเสนอข่าวออกมาเนี่ยให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะวันนี้เริ่มมีข่าวนะครับว่าเขมรเนี่ยมันยิงสถานที่ของตนเอง แล้วก็ถ่ายภาพถ่ายคลิปเพื่อ โยนผิดให้กับประเทศไทยภาพนี้เป็นของ Fresh News นะครับรายงานว่าเกิดสถานการณ์ควันแล้วก็รอยกระสุนปืนทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่อ้างว่าทหารไทยยิงปืนใหญ่เข้าใส่พื้นที่ธรรมดาอำเภอเวลเวงจังหวัดปุตสาดนะครับนี่เป็นคาสิโนหรือว่าบ่อนการพนันที่ได้รับความเสียหายแต่ไม่แน่ใจว่ายิงตัวเองหรือเปล่ามาดูของจริงกันบ้างเนี่ยตอนนี้ไอ้กริปเพนเพิ่งขึ้นบินเมื่อสักครู่นะครับแต่ตลอดทั้งวันของวันนี้เป็นปฏิบัติการของ F16 ครับโอ้โหอันนี้คือสุดสุดจริงๆเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของวันนี้เราไม่ได้รายงานข่าวเพราะว่าหิวกระหายสงครามแต่ไอ้พวกนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่คุกคามรุกรานชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยมาโดยตลอดไม่ใช่ว่าไทยกระหายสงครามแต่เราต้องขจัดภัยคุกคามทั้งหมดภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้คือ F16 ทิ้งระเบิดแบบนำวิถีติดเลเซอร์นะครับต่อเป้าหมายคลังเก็บจรวด BM-21 และก็อาวุธหนักของกัมพูชา จนเกิดระเบิดดังขึ้นอย่างรุนแรงและก็ต่อเนื่องใจกลางกรุงสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยลองไปดูคลิปกันครับ
ត្រូវទីឡើយគឺមកខាងនោះងឹតឈឹងញ៉ាខ្សែងឹតឈឹងញ៉ា។
อื้อ หลายคนอาจจะบอกว่าโอ้โหดูสภาพเนี่ยอยู่กลางกรุงสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยนะครับเป็นการโจมตีพื้นที่พลเรือนหรือไม่ไม่ครับเพราะว่าที่ผ่านมาเขมรมันเอาคลังแสงไปตั้งอยู่ในพื้นที่พลเรือนเพื่อที่จะเอามนุษย์เนี่ยเป็นโล่กำบังนะครับแต่รอบนี้เราก็เลยใช้เลยครับนี่ก็คือสุดยอดแล้วนะใช้ F16 ที่นำวิถีแล้วก็ติดเลเซอร์นะครับเพื่อให้เป้าหมายเนี่ยมันลงพิกัดคลังแสง BM21 แบบตรงๆเลยนะครับไม่โดนบ้านเรือนของประชาชนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับดู F16 ไปแล้วเรามาดู T84 ไหมคุณผู้ชม เหตุการณ์รบในครั้งนี้ต้องถูกบันทึกเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับเพราะน้อยครั้งมากๆที่เราจะเห็นปฏิบัติการขนาดนี้เราจะเห็นยุทโธปกรณ์ของทหารไทยขนาดนี้มาดู T84 ก็คือรถถังครับจากหน่วยเฉพาะกิจที่ 11 กองกำลังบูรพามาต่อที่กองทัพภาคหนึ่งกันบ้างนะครับโดยกองกำลังบูรพาเปิดปฏิบัติการใช้รถถังบุกเข้าไปทำลายบ่อนคาสิโนของกัมพูชาซึ่งอยู่ตรงกันข้ามจุดผ่อนปลนการค้าบ้านตาพระยาอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วซึ่งพบนะครับว่าถูกใช้เป็นฐานบัญชาการยิงอาวุธวิถีโค้งป้อมปืนกลแล้วก็สะสมอาวุธของฝ่ายกัมพูชาไปดู T84 ให้เห็นกับตาครับ นี่คุณผู้ชมครับไม่ได้เห็นง่ายๆนะครับทั้ง F16 ทั้ง Gripen ทั้งโดรนแล้วก็รถถัง T84 นะครับเมื่อวานนึงมีอีกหนึ่งคลิปอยากให้ดูจริงๆเพราะเมื่อวานนี้ยุคลชนข่าวไม่ได้ทันนำเสนออันนี้เป็น เครื่องยิงปรสกันแรงสะท้อนนะคุณผู้ชมครับปรสนะอันนี้ก็ไม่ได้มีให้เห็นกันง่ายๆนะครับทหารไทยใช้โจมตีหมายถึงว่าเล็งเลยนะดูดีนะปรสนะ เล็ง อนุสาวรีย์ม้าทองตอนนี้กลายเป็นม้าบินไปแล้วครับคุณผู้ชมครับตุ้ม ตุ้มเห็นไหมครับคุณผู้ชมตั้งอยู่ที่กองพลสนับสนุนที่3ของกองทัพกัมพูชาบริเวณพรานหิน8ก้อนโคตรแม่นเลยคุณผู้ชมครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดอันนี้สำคัญมากๆสำคัญจริงๆเพราะวันนี้เนี่ยมันมีการพูดถึงว่าทหารไทยเนี่ยบาดเจ็บเสียชีวิตไปจำนวนเท่าไหร่ก็ว่ากันไปซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยไปตามรายละเอียดกันในช่วงทันข่าวค่ำนะครับแต่คนก็ถามกันเยอะว่าแล้วทหารกัมพูชาเนี่ยสูญเสียไปขนาดไหนเราก็ไม่ได้สู้รบให้เกิดความสูญเสียนะครับแต่มันเป็นเรื่องที่มิอาจหลีกเลี่ยง มีรายงานจาก Army Military Force ครับเขานำเสนอภาพนี้ บอกว่าเป็นกองบัญชาการกองพลสนับสนุนที่3ของฝ่ายกัมพูชาสภาพก็คือโอ้โหนี่เละของจริงเละยิ่งกว่าเละนะครับตามรายงานบอกว่าถูกถล่มด้วยปืนใหญ่ของทหารไทยตอนเที่ยงของวันที่8ธันวาคมนะครับหลังจากนั้นทหารเขมรซึ่งชอบเล่น Facebook ชอบโพสต์โซเชียลเนี่ยนะครับก็เอาภาพนี้ไปโพสต์แล้วก็ไว้อาลัยกับเพื่อนๆทหารกล้าเสียชีวิตกันเป็น10นายนะครับ จุดเดียวเนี่ยตายกันเป็น10น่าจะบาดเจ็บกันเยอะเลยนะครับ แล้วเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผมก็ได้ข้อมูลจากโซเชียลเขมรแต่มันโพสต์แล้วมันลบไงคือมันโพสต์ไปแป๊บเดียวมันคงถูกหน่วยเหนือเนี่ยสั่งห้ามบอกว่าที่กองบัญชาการกองพันสนับสนุนที่9นะครับก็ถูกปืนใหญ่ทหารไทยยิงถล่มแบบนี้เลยสภาพอย่างนี้เลยนะครับ ผมย้ำนะมันคือกองบัญชาการเลยนะครับมีทหารเขมรเสียชีวิตไป46อันนี้เขมรโพสต์เองนะฮะ46 คนแต่โพสต์ได้ไม่นานก็ลบออกไปนะครับโอ้โหคุณผู้ชมครับ นี่ กองบัญชาการนะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่ว่าเป็นฐานไม่ใช่ว่าเป็นกระเช้าไม่ใช่ว่าเป็นบันไดกระจิกกระจอกนะครับยิงกองบัญชาการทีต้องมีทหารเป็นร้อยนะครับแล้วคาดว่าหน่วย BBQ BHQ กองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนก็น่าจะจบชีวิตหลังจากที่ถูกส่งมาจากส่วนกลางด้วยนะครับ ไปดูสถานการณ์ที่ปราสาทตาควายอธิบายด้วยคลิปนั่นแหละฮะคุณผู้ชมครับทหารไทยเล็งไปที่จุดหนึ่งของปราสาทตาควายซึ่งพบนะครับว่าทหารเขมรเนี่ยตั้งกำลังพลอยู่ที่ตัวปราสาทดูนะฮะลองดูคลิปเนี่ยยิงแม่นปุ้มเห็นไหมฮะ คือเพราะว่าจุดเนี่ยมันเป็นเหมือนกับมันไม่ใช่ตัวปราสาทนะฮะแต่มันน่าจะเป็นหินอะไรที่มาเรียงกันขึ้นมา แล้วเข้าใจว่าทหารเขมรเนี่ยก็มาหลบซ่อนอยู่ที่จุดนี้ ก็เลยต้องยิงเข้าไป เป็นความจำเป็นครับ ปฏิบัติการทางการทหารทัพบกทัพอากาศทัพเรือและรวมไปถึงตำรวจตระเวนชายแดนล่าสุดเนี่ยผมยืนยันกับคุณผู้ชมอีกครั้งว่ารอบนี้ทหารไทยเอาจริงหลายๆปฏิบัติการเราไม่เคยเห็นมาก่อนแต่คำถามครับไม่ใช่ว่าประเทศไทยกระหายสงครามประเทศไทยรังแกประเทศกัมพูชาที่เล็กกว่าไม่ใช่ครับ แต่ต้องการกำจัดภัยคุกคามที่มาจากทหารกัมพูชาทุกรูปแบบทหารไทยขาขาดไปแล้วกี่คน7ขาใช่ไหมถูกหมารอบกัดนะคุณผู้ชมครับแล้วล่าสุดเนี่ยก่อนที่จะเกิดการสู้รบกันเขมรก็ยิงปืนใส่ทหารไทย ทะลุต้นขาไป1คนแล้วก็ยิงเข้าใส่หน้าอกดีที่ใส่เสื้อเกราะเอาไว้มันเป็นภัยคุกคามมาโดยตลอดชาวบ้านก็เลยบอกว่ารอบนี้เนี่ยเอาให้จบได้ไหม ไม่ได้ถึงขนาดให้ประเทศสิ้นซากกันหรอกครับนะนักการเมืองบางคนที่พยายามจะไปชี้นำทางความคิดแบบนั้นมันเป็นการกำจัดภัยคุกคาม วันนี้นะครับพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์เสนาธิการทหารบกนะครับท่านก็ออกมาพูดถึงความจำเป็นที่ไทยต้องปฏิบัติการทางการทหารที่ทุกคนเห็นอยู่ณขณะนี้ เพื่อไม่ให้มันเป็นปัญหาในอนาคตไงครั้งนี้เราจำเป็นต้องริดรอนขีดความสามารถของเขาไปให้ไกลรวมทั้งขีดความสามารถในเชิงลึกด้วยเพื่อให้เขาหมดสภาพในแนวคิดที่จะเข้ามาในดินแดนของเราด้วยวิธีการต่างๆที่เขาเคยใช้แล้วก็ไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้ในอนาคตจึงทำให้เรามีวิธีการที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนกับการปะทะกันรอบแรกเห็นไหมฮะไม่เหมือนแล้วก็ไม่เหมือนกันแน่นอนเมื่อปี 2554 รอบนี้ไทยจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับ
คือเพื่อไม่ให้ มีปัญหาในอนาคตต่อไปเนี่ยนะครับครั้งนี้เราอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องลิดรอนขีดความสามารถของเขาเนี่ย ไปให้ไกล รวมทั้งในเรื่องของ ขีดความสามารถในเชิงลึกของเขาด้วย นะครับเพื่อให้เขาเนี่ยหมดสภาพหรือว่ามีแนวความคิดหรือวิธีการที่จะแอบลักลอบเข้ามาในดินแดนของเราหรือใช้วิธีการต่างๆเนี่ยนะครับที่เขาเคยใช้เนี่ย ไม่สามารถดำเนินการได้ต่อไปในอนาคตนะครับเราก็มีวิธีการมีวิธีที่เราปรับเปลี่ยนไปนะครับจากการรบในครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่ในอดีตหรือทั้งปี 54 หรือแม้กระทั่งรอบที่แล้วนะครับเราก็ปรับเปลี่ยนวิธีการในการปฏิบัติของเรา
ส่วนเรื่องการยึดคืนพื้นที่ของประเทศไทยนะครับพลเอกชัยพฤกษ์บอกว่าตอนนี้กำลังไล่ยึดพื้นที่ต่างๆไม่ต้องห่วงรอบนี้เราจะเอาแผ่นดินไทยกลับคืนมาให้หมดนะครับโดยบอกว่าตอนนี้เหลือประมาณ4พื้นที่เป้าหมายกำลังดำเนินการอยู่นะครับคือถ้าเราติดตามข่าวเนี่ยไอหมู่บ้านเปรยจันทร์ที่กัมพูชาเรียกอยู่ตรงข้ามบ้านหนองย่าแก้วเราได้คืนแล้วนะครับยึดเอาไว้แล้วหนองจานกำลังปฏิบัติการนะครับปราสาทคณาตอนแรกบอกว่าครอบครองได้แต่ว่าทุ่นระเบิดเยอะเหลือเกินตอนนี้ยืนยันวันนี้นี่เองนะครับว่าปราสาทคณาแล้วก็ยึดคืนได้ 100% แล้วนะครับส่วนปราสาทตาควายวันนี้ยังไม่มีรายงานเข้ามานะครับส่วนปฏิบัติการทางอากาศไม่ว่าจะเป็น F-16 หรือว่ากริปเพนซึ่งขึ้นบินเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาพลอากาศโทจักริดธรรมวิชัยนะครับก็ยืนยันครับว่าการโจมตีเป้าหมายกองทัพอากาศดำเนินการอย่างต่อเนื่องจนกว่ากัมพูชาจะยุติความพยายามในการกระทำที่เป็นภัยคุกคามต่อกองกำลังของเรารวมถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเห็นหรือยังครับไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกหรือว่ากองทัพอากาศพูดเหมือนกันเป๊ะ ว่าเราโจมตีเฉพาะพื้นที่ทางการทหารที่เป็นภัยคุกคามกับประเทศไทย อันไหนที่ไม่ใช่ภัยคุกคามกับประเทศไทยเราก็ไม่โจมตีนะเอาตรงนี้ชัดเจนก่อนส่วนวันนี้ฝั่งของประเทศกัมพูชาถูกรายงานนะครับว่าได้นำโดรน FPV แล้วก็โดรนกามิกาเซ่มาโจมตีทหารไทยนะครับโดยเฉพาะที่บริเวณช่องบกแล้วก็ช่องอานม้าคือถ้าพูดกันไม่เข้าใจก็คือมันเอา ระเบิดเอาลูกจรวดนั่นแหละครับ ผูกติดไว้กับโดรนแค่นั้นเองแล้วก็กดโดรนบินแล้วก็เอาโดรนเนี่ยพุ่งเข้าใส่ทหารไทยให้มันระเบิดก็เลยเรียกว่าโดรนกามิกาเซ่หรือว่าโดรนพลีชีพความหมายมันเป็นแบบนั้นแต่อาวุธที่สร้างความรุนแรงไม่แพ้กันเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าไอ้เขมรเนี่ยมันมี BM21 เนี่ยเท่าไหร่ เพราะในการรบรอบแรกอะระหว่างวันที่ 24 ถึง 28 กรกฎาคมเนี่ยมันก็ยิง BM21 เป็นหากระสุนเลยนะครับล่าสุดเนี่ย BM21 ของเขมรยังไม่หมดเลยนะครับเนี่ยเป็นคลิปล่าสุดที่ถูกถ่ายมาจากฝั่งของกัมพูชาอันนี้คือคลิปวันนี้เลยนะครับดูมันยิงครับพุ่งอย่างกับหาฝนเลยลองไปดูครับ ส่วนชะตากรรมของทหารกัมพูชาตอนนี้ไม่มีใครทราบได้ว่าเสียชีวิตไปแล้วกี่คนเพราะปิดข่าวชัดเจนถึงขนาดทหารกัมพูชาโพสต์นะว่าตายไป10ตายไป46โพสต์แล้วก็ลบโพสต์แล้วก็ลบในขณะที่คลิปของทหารคนนี้นะครับกลัวตุยสุดขีดเพราะว่าหลบอยู่ในหลุมกระสุนปืนใหญ่ของไทยเนี่ยเฉียวหัวไปแล้วก็เฉียวหัวมาไหนจากการวางไข่ของกริปเพนกับ F16 อีกสุดท้ายสติแตกร้องห่มร้องไห้ออกมาอยากจะกลับบ้านไปหาแม่ก็ต้องถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเรียกยอดวิวยอดไลค์สร้างคอนเทนต์ทหารเขมรบอกเลยนะครับว่ารบก็ต้องรบแต่ก็ต้องถ่ายคลิปเพื่อสร้างรายได้เหมือนกันแต่ร้องไห้ไม่ไหวแล้วครับแข้งขาอ่อนหมดแล้วลองไปดูครับ
កូនពុកកូនម្ដាយជួយកូនចៅផងមើលត្រូវ
นี่เท่านั้นยังไม่พอนะครับนอกเหนือจากทหารเขมรเนี่ยร้องไห้กันออกมาที่บังเกอร์แห่งหนึ่งถูกนำเสนอโดย Army Military Force บอกว่าอยู่ในแนวรบของพระวิหารนะครับทหารเขมรเนี่ยรบกันเป็นครอบครัวนะฮะทำงานกันแบบครบหน้าพร้อมหน้าพร้อมตาดูครับนะก็คือเอาเมียมาด้วยเหรอเอาเมียมาด้วยเหรอเนี่ยคุณผู้ชมครับมันใช่เหรอครับเนี่ยเอาเมียมาอยู่ในบังเกอร์สนามรบแล้วเห็นข้างๆนั่นก็เป็นลูกนะครับเป็นเด็กตัวเล็กๆผัวก็ยิงไปส่วนเมียก็ผสมระเบิดลูกกระสุนปืนคอไปยิงไปผสมไปช่วยกัน3พ่อแม่ลูกอะไรที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นที่เขมรนี่แหละครับเอาลองไปดูครับ
នេះឯងហើយកូននេះកូនលពីរនាក់រងងនេះឯងបាននេះបានហូបនេះហូបបោះជំទាវសក់ស្មៃជំទាវសក់ស្មៃអបធំនេះបងប្អូនអើយខ្ញុំជួបហើយជួបបោះពិតហើយ
ជប់របស់ប៉ិតហ៎។
ជួបបោះពិតអើយ។
โอ้โหนะ ข่าวในมือผมทั้งฮุนเซนทั้งอนุทินทั้งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังไม่ได้อ่านเลยคุณผู้ชมครับ